ครับ มาพบกับอาจารย์เด่นจินพระครับ อาจารย์เด่นกินไก่ป่า อาจารย์เด่นดีเจในเมืองสุรินทร์ครับผม ทางช่อง YouTube ประเด็นจินพละครับ เคสนี้เป็นเคสว่า ลูกไก่ป่าครับ ตัวนี้ก็เหลือตัวเดียวแล้วครับ ลูกไก่ป่าเลือดลอยครับตัวนี้ครับ เป็นหยังถึงบ่ หนีไปจากคนครับ ผมเลี้ยงแต่อายุยังประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับเลี้ยงแต่น้อยๆครับ เพราะว่าผมแยกเอาตัวแม่ไปไว้อยู่ สวนยางครับ ให้ไก่ป่าทับต่อครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของไก่ป่าก็เลยรีบผลิต ลูกไก่ป่าออกมาหลายๆครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับให้เบิ่งครับ ลักษณะหัวครับเหมือน หัวนกครับ ขนก็ เป็นแบบนี้แหละครับ ขาลูกไก่คือสิขายาวครับผม สิขายาวก็เป็นจังซี่แหละครับ นี่คือลักษณะที่ผมเลี้ยงมาแต่น้อยครับ จะมีอยู่2ตัวครับ อีกตัวหนึ่งตายไปแล้วครับ ตัวนี้ยังอยู่ครับ เลี้ยงแบบ ปล่อยครับเลี้ยงแบบปล่อยครับ ก็ทดลองเบิ่งว่าบางท่านว่า เคยได้ยินนะครับว่าเลี้ยงไก่ป่าเลี้ยงยากครับก็ทดลองเบิ่ง ทดลองด้วยตัวเองครับ ก็อันนี้เป็นลูกไก่ป่าแท้ครับ แต่ท่านใดที่ว่า คุ้นเคยกับลูกไก่ป่าเห็นลูกไก่ป่าตัวนี้แล้วคงสิเข้าใจเนาะครับว่าแท้หรือบ่แท้ครับ ก็บอกก่อนเลยครับ พ่อของ ลูกไก่ป่าตัวนี้คือเป็นไก่ป่า แท้จากธรรมชาติอยู่ทาง เราปงไผ่ นาคำใหญ่ตำบลบ้านก่อง อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับนั่นคือ ไก่ป่าหลายโซนนั้นครับ แต่แม่ลูกไก่คือแม่ไก่ต่อครับ ก็ให้เบิ่งครับลักษณะเป็นจั่งใดครับ ลักษณะ นี่คือ ไก่ป่าเลือดลอยครับ ไก่ป่าเลือดลอยให้เบิ่งครับ ไก่ป่าเลือดลอย ลักษณะให้เบิ่งครับ น่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ผมบ่มั่นใจครับแต่เบิ่งแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ครับ ก็ สิเลี้ยงเบิ่งว่าสิรอดหรือบ่รอดแต่ในความรู้สึกของผมว่าน่าสิรอดครับ เพราะว่า มันจะมีอีกตัวหนึ่งตายไปแล้วครับ ตัวนี้ผมก็ขังไว้ครับ ยามกลางคืนก็ขังไว้ครับ ก็ปล่อยครับกลางเว็นก็ปล่อยครับ ก็ปล่อยหากินตามในบ้านนั่นแหละครับ นี่คือปล่อยหากินตามในบ้าน ให้ดูลักษณะหน้าตาครับความคุ้นเคยนี่คือ ลูกไก่ป่าขนาดแท้ครับบางท่านเห็น ก็เอาให้เห็นแบบจะๆ แล้วครับผม ให้เห็นแบบจะๆ กันวันนี้ครับ ซูมให้เห็นแบบจะๆ ครับ บ่แม่นว่ามีตัวเดียวเด้อครับ ของผมมีหลายตัวครับ ผมมีลูกไก่ป่าหลายตัวครับ ที่ว่า ที่ให้เห็นคือตัวนี้คือว่าพิเศษแหน่สักหน่อย เพราะว่าอยู่กับคน คนเลี้ยงครับ แต่ว่าผมพยายามกันออกมาครับ เพราะว่าแม่ไก่ตัวนี้มันมีลูกแค่สามตัวครับ พอไข่มาจะหมดแปดไข่ครับ แต่ว่าแตกมาสามไข่ครับ นอกนั้นเป็นไข่ลมครับ ส่วนที่แตกมาก็เป็นไข่ไก่ป่าเนาะครับ ไก่ที่ว่าไข่แล้วบ่ ที่ว่าแตกก็คือมีส่วนเชื้อผสมของตัวผู้ครับ ถ้าบ่มีเชื้อส่วนผสมกับตัวผู้ก็สิเป็นไข่ลมครับ นี่คือตัวผู้ไก่ป่าครับ ลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับ ก็ให้เบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดจั่งใด ก็เลี้ยงง่ายครับผม เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายครับ ก็ปล่อยก็แล่นหากินตามธรรมชาติของไก่ครับ คนไปไสก็แล่นไปนำครับ แต่กลางค่ำกลางคืนก็ขังไว้ครับ ยามหัวเช้าผมก็ปล่อยครับ ปล่อยก็แล่นหากินตามแบบนี้แหละครับ ครับ หากินมด มดสิบ่ค่อยกินครับ ส่วนมากสิกินแมงเม่าครับ แมงเม่า แล้วกินหัวอาหาร แล้วก็ให้กินข้าว ข้าว ได้กิน ให้กินข้าว ข้าวสุกครับ ก็ฝึกให้ครับ ให้ฝึกกินทั้งหัวอาหาร ได้กินข้าวสุกครับ ให้กินประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นลูกไก่ป่าครับ เนี่ยครับ หน้าตาประมาณนี้แหละครับ ก็คุ้นเคยกับคนอยู่ครับ ลักษณะ ให้เบิ่งขนครับ ขนปีก หัวครับ หัวลักษณะคือนกครับ ดูจั่งซี้คือลักษณะก็คือนกครับ ครับ ตัวนี้ก็ประมาณจัก 3 อาทิตย์ได้ครับ น่าสิ 3 อาทิตย์ได้ครับผม สิเข้าเดือนหนึ่งแล้วครับ ลูกไก่ป่าแรกๆ เริ่มเนี่ย ช่วงนี้สิบ่งามดอกครับ เฮ็ดจั่งใดก็สิบ่งามครับ สิอ้วนสิหยังก็บ่งามครับ สิเป็นทรงนี้ครับ แต่ถ้าช่วงราวๆ 4 เดือน 5 เดือนขึ้นไปเนี่ยสิงามครับ ช่วงนี้สิเบิ่งแบบขี้ร้ายครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าสิบ่กินหัวอาหารครับ สิไปกินมดทั้งแมงครับ มันเป็นมักหลาย แต่ว่าก็พยายามให้กินข้าวสุกครับ เพราะว่าเปลี่ยนพฤติกรรมอีกหลายๆ อย่างครับ นี่คือให้เบิ่งครับว่าลักษณะของลูกไก่ป่าขนานแท้เป็นจั่งใด ให้เบิ่งแบบใกล้ๆ จะๆ ซูมๆ เห็นๆ ครับ ให้เบิ่งด้านหน้าครับ นะครับ แต่คิดว่าคงสิรอด เพราะว่าตัวนี้ครับ เพราะว่าอยู่กับคนครับ ถ้าปล่อยเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าบ่ขังบ่หยังครับ ยามกลางคืนก็สิบ่รอดครับ สิบ่รอดเพราะว่าจั่งใดครับ แมวครับ แมวหลายครับ บ่ว่าแมวหรือหมาครับ แท้แน่นอนครับ ปล่อยมื้อนี้ยามเช้าก็บ่เห็นครับ บ่ว่าแมวหรือหมานี่หลายคักครับ เป็นของคู่กันครับ แมวหมาครับ แมวหมาครับ เป็นที่โปรดปรานของหมากับแมวครับ แล้วก็พยายามให้รอดตัวนี้ เพราะว่าถ้าโตขึ้นแล้วรอดแล้วก็สิคุ้นคนครับ แล้วก็สิขึ้นคอนขึ้นหยังก็สิง่ายขึ้นครับ สิเอาไปเป็นไก่ต่อ หรือสิพาไปไฮ่นำ ก็สิง่ายขึ้นครับ เพราะว่าคุ้นคนมาแต่น้อยๆ ครับ ก็ฝึกไว้ครับ อันนี้คือเขาฝึกไว้แต่น้อยๆ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ ก็บ่เคย ผมก็บ่เคยเลี้ยงไก่ป่าครับ แต่ผมก็มาประสบผลสำเร็จอยู่ประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ประสบผลสำเร็จก็มีไก่ป่าอยู่ ลูกไก่ป่าเกือบๆ 100 ตัวแล้วครับ ประมาณนี้ครับ มีลูกไก่ป่าเกือบๆ 100 ตัวแล้วครับ ก็มีหลายครับผม ล่าสุดนี่ก็มีปัญหาด้านหมากับแมวครับ ในปัญหาของเรื่องไก่ป่าครับ หมาแมวคู่กันกับลูกไก่ป่าครับ เขามี ก็เป็นธรรมชาติครับ ต้องทำใจครับ เพราะว่าเสียลูกไก่ป่าไปประมาณรวม 50 กว่าตัวกับหมากับแมวครับ คิดว่าน่าสิเป็นหมาครับ หรือเป็นแมวนี่ยังหาคำตอบให้บ่ได้ครับ ผมว่าคิดน่าสิเป็นหมาซะมากกว่าครับ บางทีก็เป็นอีเห็นก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าผมเลี้ยงไก่ต่ออยู่สวนยางอยู่ทางพู้น ทางปงไผ่เนาะครับเนาะ ทางนาคำใหญ่ บ้านก่อง นายูง อุดรธานีครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ ลูกไก่ป่ากับลูกไก่ต่อสิบ่คือกันครับ ลูกไก่ป่าผสม อันนี้เป็นลูกไก่ป่าผสมครับผม เลือดสูงครับ บ่แม่นรุ่น 2 รุ่น 3 มานะครับ อันนี้เป็นลูกไก่ป่าขนานแท้เลยครับ พ่อเป็นไก่ป่าแท้ แม่เป็นไก่ต่อ ลูกไก่ป่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ก็ขาสิยาวครับ ขาสิยาว ขาสิน้อยครับ แล้วก็ตัวสิยาวๆ ปีกก็สิประมาณนี้ ปีกก็สิขนสีคือใบตองแห้งครับ สีลายๆ เนี่ยสักหน่อย ส่วนมากสีคือใบตองแห้งครับ ก็เปรียบเทียบกับลูกไก่ป่าขนานแท้ 100% แม่ไก่ป่า พ่อไก่ป่า จากแม่ไก่ป่าธรรมชาติ พ่อไก่ป่าธรรมชาติ ขนานแท้ก็สิคือกันกับลูกไก่ป่าตัวนี้แหละครับ เพราะว่าผมเห็นทางญาติพี่น้องเพิ่นเอามาให้ครับ เป็นไก่ป่า เพิ่นจับไก่ป่าได้ยามกลางคืน มันอยู่ตามกิ่งต้นยาง เพิ่นจับได้ เพิ่นก็เอามาฝากให้ผมเลี้ยงครับ แต่ก็เลี้ยงได้ประมาณสัก 2 มื้อก็ตายนะครับ นั่นเป็นคือไก่ป่าแท้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นลูกไก่ป่าพันธุ์ผสมครับ แต่ก็เลือดร้อยครับ เลือดสูง ลักษณะสีคือไก่ป่าหมดทุกอย่างครับ แต่ว่าสิมีตัวแม่ไก่ต่อเท่านั้นนะครับ แต่ตัวแม่ไก่ต่อของแม่ไก่ตัวนี้คือมีเชื้อของไก่ป่าอยู่นำครับ ก็เป็นไก่ป่าเลือดร้อย เลือดสูงอยู่ครับ ก็ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งครับ เบิ่งแบบจะๆ ครับ ให้เบิ่งแบบจะๆ ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ให้เบิ่ง นี่ครับ ให้เบิ่งทั้งหน้าทั้งหลัง เบิ่งแบบจะๆ ครับ แต่ท่านใดที่ว่ามักไก่ต่อ มักไก่ป่า ก็เบิ่งเห็นลูกไก่ตัวนี้แล้วคงสิเข้าใจนะครับว่าเป็นของแท้หรือบ่แท้ แต่ว่าผมบอกว่าแท้แน่นอนคือสิเป็นแบบนี้ครับ ผมคอนเฟิร์มยืนยันแท้แน่นอนแล้วว่าของแท้แน่นอนคือตัวนี้ครับ บ่มีการย้อมแมวขายครับ ท่านใดอยากได้ก็อยากแบ่งก็ติดต่อมาได้ครับผม ครับ นี่คือให้เบิ่งครับว่าน่ารักดีครับ น่ารักดี ตัวนี้คือมีตัวเดียวครับ ที่ว่าคนเลี้ยงนี่มีตัวเดียว แต่ว่าถ้าอยู่แบบตามซุ้มตามกรงนั้นมีหลายครับผม ปล่อยไว้ก็มีหลายครับ รุ่นแรกก็มีหลายครับ มีหลายตัวครับ ตัวนี้คือตัวเดียวครับ ตัวนี้มีตัวเดียวครับ อันนี้คือลูกไก่ป่าครับ ให้เบิ่งแบบชัดๆ ขนานแท้ครับ ให้ดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้านี่คือ ดูหงอนด้านหน้าสิเป็นจั่งใดให้เบิ่งครับ นี่ครับ ดูขนครับ ดูขน สบายใจหลายครับ ถ้าบ่เห็นคนนี่สิฮ้องหาครับ เจี๊ยบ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  เพราะว่าบ่มีแม่ บ่มีหมู่ บ่มีเพื่อน สิอยู่กับคนครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือประมาณ นี่คือขน ให้ดูขน ดูเปิ้นขนครับ ขนปีก หงอน หัวครับ ครับ เบิ่งขาครับ ขาที่ค่อนข้างที่จะยาวครับ เบิ่งข้างๆ ครับ เนี่ยครับ ให้เบิ่งข้างๆ ครับ ให้เบิ่งข้าง เอาก็พบกับผมในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้อาจารย์เด่นดีเจในเมืองสุรินทร์ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่กำลังรับชม สนใจก็กดติดตามครับผม กดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับผม